ดงอสูรไพร ประพันธ์โดยร้อยหนาม บทที่ 13พรานมิ่งที่นั่งอยู่ทางเบื้องหน้าของเกรียงถอนหายใจยาวออกมาครั้งหนึ่งแล้วจึงกล่าวถามออกไป เอาล่ะครับตอนนี้นายเกรียงกับอาจารย์เยื้อนเรี่ยวแรงกลับคืนมาบ้างหรือยังพอจะออกจากถ้ำปีนกลับลงไปไหวไหม อาจารย์เยื้อนกับเกรียงขยับแขนขาที่ต้องอยู่ในลักษณะท่านอนมาหลายวันเมื่อเริ่มผ่อนคลายอีกทั้งได้ดื่มกินน้ำและเสบียงอาหารบ้างแล้วเรี่ยวแรงจึงเริ่มฟื้นฟูขึ้นบ้างจึงค่อยๆพยุงร่างผุดลุกขึ้นช้าๆขยับเคลื่อนไหวร่างกายทีละน้อย เมื่อผ่านไปชั่วครู่เกรียงจึงกล่าวว่า ผมพร้อมแล้วครับพรานมิ่ง พรานมิ่งพยักหน้ารับเล็กน้อยพลางชำเลืองมองไปที่อาจารย์เยื้อนซึ่งเห็นเขายืนหลังตรงจนแทบไม่เห็นเขาความอิดโรยมากนัก ดูแล้วคล้ายยังเข้มแข็งกว่าเกรียงที่มีอายุน้อยกว่าครึ่งเสียอีก ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยครับ กล่าวจบจึงเดินนำหน้าคนทั้งหมดออกไปทางหน้าปากถ้ำ โดยมีพรานอินเดินรั้งท้ายติดตามไปอย่างเงียบงัน เมื่อกลับลงมาถึงพื้นกันครบทุกคนพรานอินจึงสั่งให้อ่อนที่รอคอยอยู่ทางด้านล่างกับทิดเชื้อนำเสบียงอาหารส่วนที่เหลือออกมาให้กับอาจารย์เยื้อนและเกรียงได้ทานกันจนอิ่มหนำหลังจากนั้นเกรียงจึงกล่าวถามออกมาบ้างว่า ว่าแต่พรานอินพรานมิ่งและคนทั้งหมดเข้าป่ามาทำอะไรกันหรอครับ พวกเราเป็นพรานป่าเข้าป่ามาครั้งนี้เพื่อล่างาช้างเราติดตามช้างป่าโขลงหนึ่งมาหลายวันแล้วจนกระทั่งเดินทางมาถึงป่านี้แหละ พรานมิ่งบอกกล่าวออกไปตามตรงเกรียงพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ แต่อาจารย์เยื้อนพลันเหลียวหน้ามามองพรานมิ่งด้วยดวงตาที่เป็นประกายเจ้าเล่ห์แต่ยังไม่ทันกล่าวอะไรออกมาพรานอินจึงย้อนออกไปเสียก่อนว่า แล้วพวกนายวางแผนยังไงต่อจะเดินทางกลับออกจากป่าหรือมุ่งหน้าเข้าไปหาสมุนไพรกันต่อตามที่ตั้งใจไว้ ยังไม่ทันที่เกรียงจะตอบคำถามอาจารย์เยื้อนพลันชิงกล่าวแทรกออกมาเสียก่อน อันที่จริงข้ากับเกรียงได้หารือกันแล้ว ในคณะของเรามีคนตายขนาดนี้ จึงจำเป็นต้องล้มเลิกหน้าที่เพราะไม่คุ้มที่จะต้องเสี่ยงเดินทางกันต่อแต่ปัญหาอยู่ที่นายดนัยที่หลบหนีหายตัวไปอย่างน่าเป็นห่วง ข้ากับเกรียงจึงมีความเห็นพ้องตรงกันว่าจะมุ่งหน้าเข้าป่าเพื่อออกตามหาดนัยให้พบเสียก่อนไม่ว่าเป็นหรือตายขอเพียงพบหลักฐานก็จะมุ่งหน้าเดินทางกลับออกจากป่ากันทันที พรานอินกับพรานมิ่งชำเลืองมองหน้ากันอย่างตรึกตรองดูแล้วอาจารย์เยื้อนมีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางเข้าป่าต่อไป ผิดกับเกรียงที่มีสีหน้าปั้นยากถอดใจและลังเล แต่อาจารย์เยื้อนก็กล่าวต่อมาอีกว่า หากพวกเองทั้งหมดเห็นแก่ชีวิตของคนที่ในเวลานี้ยังไม่ล่วงรู้ชะตากรรม ข้าขอร้องร่วมเดินทางไปด้วยกันติดตามค้นหานายดนัยไม่แน่เราอาจช่วยชีวิตเขาไว้ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกพวกข้าต้องเดินทางติดตามโขลงช้างป่าหากต้องร่วมเดินทางไปค้นหาคนหายด้วยกันพวกข้าก็เสียเวลาแย่พวกข้าไม่ไปหรอก ทางที่ดีนะอาจารย์เยื้อนรีบเดินทางกลับออกจากป่าเถอะแล้วพาคนมาช่วยน่าจะดีกว่า ทิดเชื้อแย้งออกมาทางควันอย่างไม่เห็นด้วยแต่พรานมิ่งกลับย้อนถามอาจารย์เยื้อนออกไป ป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้หากไม่ร่วงรู้ทิศทางการค้นหาคนหายไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะอาจารย์เยื้อน อาจารย์เยื้อนคลี่ยิ้มน้อยๆที่มุมปากอย่างเชื่อมั่นจ้องเขม็งสายตามองไปยังป่าทึบที่อยู่ทางทิศใต้แล้วจึงกล่าวออกมาอย่างมั่นใจ ข้าเชื่อว่านายดนัยจะต้องมุ่งหน้าไปยังป่าแห่งนั้นแน่ๆ คนไม่ชำนาญป่าอย่างนายดนัยคงหนีไปไหนไม่ได้ไกลนักดอก หากติดตามแกะรอยไปได้อย่างแม่นยำเชื่อว่าไม่กี่วันก็น่าจะพบเจอตัวแล้ว ข้าขอเถอะนะช่วยข้ากับนายเกรียงติดตามคนหายสักครั้งเถอะ คิดซะว่าเห็นแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทิดเชื้อมองตามนิ้วที่อาจารย์เยื้อนชี้นิ้วบอกทิศทางไปยังป่าทึบทางด้านทิศใต้ มาถึงกับตาเหลือกลานอุทานออกมาอย่างตระหนกว่า ฮะ ป่าดงเสือ เมื่อสิ้นเสียงทิดเชื้ออาจารย์เยื้องกับเกรียงเหลียวมองหน้ากันอย่างตื่นเต้นยินดีจนฉาดฉายออกมาทำประกายตาแต่ก็พยายามจะกลบเกลื่อนเอาไว้แต่เกรียงถึงกับตะกุกตะกากย้อนถามกลับไปว่า ป่าด้านนั้นเรียกว่าป่าดงเสืออย่างนั้นหรอพรานมิ่ง พรานมิ่งพยักหน้ารับน้อยๆแต่พรานอินชิงแทรกออกมาเสียก่อน หากเพื่อนของนายหลงเข้าไปในป่าดงเสือจริงๆ ผมว่าโอกาสรอดคงมีอยู่น้อยเต็มทีเพราะป่านั้นมันเต็มไปด้วยเสือ มนุษย์เพียงคนเดียวที่ไม่สันทัดกับป่าหลงพาตัวเองเข้าไป ข้ามองไม่เห็นทางรอดแม้แต่น้อย ทางที่ดีพวกท่านอย่าพาตัวไปเสี่ยงอันตรายดีกว่ากลับออกจากป่าไปเถอะ กล่าวจบจึงเหลียวหน้าไปออกคำสั่งกับทิดเชื้อไล่อ่อนเสียงหนักว่า ทิดเชื้อไออ่อนเด็งสองคนรวบรวมสัมภาระกันให้เรียบร้อยนะพร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อเราต้องติดตามโขลงช้างกันต่อไปให้เร็วที่สุดเสียเวลามานานหลายวันแล้วเดี๋ยวจะตามพวกมันไม่ทัน แต่ก่อนที่ทิดเชื้อกับไออ่อนจะทันได้ผุดลุกไปเตรียมปฏิบัติตามคำสั่งพรานอินอาจารย์เยื้อนกลับชิงกล่าวออกมาเสียก่อนอย่างร้อนรน เดี๋ยวก่อนสิพรานอิน ข้าว่ายังไงพวกเราก็ต้องร่วมเดินทางไปด้วยกันแล้ว หากคิดต้องการที่จะติดตามโขลงช้างไปจริงๆอาจารย์เยือนพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พรานอินย้อนถามออกมาเสียงห้วนกระด้างแต่อาจารย์เยือนยิ้มที่มุมปากอย่างมั่นอกมั่นใจก่อนกล่าวออกมาว่า ในตอนบ่ายคล้อยก่อนที่พวกข้าจะถูกไอ้ค้างคาวยักษ์จับตัวไปไว้ในถ้ำ ในระหว่างที่ข้าเดินสำรวจดูรอบบริเวณป่าละแวกนี้ ทางด้านนั้นข้าเห็นร่องรอยของโขลงช้างขนาดใหญ่ที่มันเหยียบย่ำพงหญ้าหักโค่นต้นไม้พังราบไปเป็นแถบ ซึ่งร่องรอยที่ข้าเห็นนั้นน่าจะเพิ่งผ่านไปไม่เกิน2 วัน และในคืนเดียวกันนั้นก่อนที่พวกข้าจะหลับไหลกันไปยังได้ยินเสียงช้างหลายตัวแผดร้องดังออกมาจากป่านั่น ที่ผู้พานเรียกว่าป่าดงเสือนั่นแหละ ซึ่งหากติดตามโขลงพวกมันไปจริงๆยังไงพวกพรานก็คงหลีกเลี่ยงไปค้นหาที่ป่าดงเสือไม่ได้เสียแล้ว สิ้นประโยคของอาจารย์เยื้อนกลุ่มของพรานอินพลันชะงักงันไปวูบหนึ่งพรานอินเหลียวมองไปทางป่าบริเวณที่อาจารย์เยื้อนระบุว่าพบเห็นร่องรอยของโขลงช้างเว็บหนึ่งซึ่งป่าแถบนั้นตนยังไม่ได้เดินสำรวจจึงไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อาจารย์เยื้อนกล่าวออกมาเป็นความจริงหรือไม่ หรือหากเป็นความจริง ช้างป่าโขลงนั้นเดินเข้าไปในป่าดงเสือจริงๆ ตนจะติดตามเข้าไป หรือล้มเลิกความตั้งใจที่จะตามไล่ล่ามันตามที่ตกลงกับคนในคณะก่อนหน้านี้ อาจารย์เยื้อนเห็นสีหน้าที่คร่ำเคร่งของพรานอินที่เพ่งมองไปยังบริเวณที่ตนระบุบ่งบอกจึงยิ้มน้อยๆที่มุมปากกล่าวออกมาอย่างผู้ที่เหนือกว่าว่า หากไม่เชื่อในสิ่งที่ข้าพูดพรานอินลองไปสำรวจดูก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไร ข้ารอได้ แต่ทิดเชื้อที่ได้ยินคนทั้งหมดกล่าวมามันจึงรีบแย้งออกมาอย่างลนลานและหวาดกลัว แต่พวกเราตกลงกันแล้วนะพรานอินพรานมิ่ง ว่าหากช้างนั่นมุ่งหน้าไปทางป่าดงเสือ พวกเราจะยกเลิกการตามล่าตัวมันและเดินทางกลับออกจากป่าทันที ยังไงข้าก็ไม่เข้าป่าดงเสือเด็ดขาด ป่าแห่งนั้นเป็นป่าดุร้ายเป็นป่าอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยเสือและสิ่งลี้ลับอีกมากมาย อย่างที่รู้ว่าไม่เคยมีใครเข้าไปในป่านั้นและรอดชีวิตกลับมาได้เลย ยังไงข้าก็ไม่เอาด้วยเด็ดขาด แต่พรานอินเหลียวมองจ้องหน้าทิดเชื้ออย่างจริงจัง จากนั้นจึงชำเลืองมองพรานมิ่งและอ่อนแวบหนึ่งก่อนจะกล่าวออกมาว่า พรานมิ่งทิดเชื้อไออ่อน พวกเองตามข้ามา พวกเราจะไปสำรวจดูร่องรอยของพวกโขลงช้างตามที่อาจารย์เยื้อนบอกให้แน่ใจ ส่วนเรื่องจะติดตามมันเข้าไปในป่าดงเสือหรือไม่นั่นเดี๋ยวค่อยปรึกษากันอีกที พรานมิ่งพยักหน้ารับแล้วจึงผุดลุกขึ้นยืนเพื่อติดตามพรานอินไปแต่ก็เหลียวหน้ามากล่าวกับอาจารย์เยื้อนและเกรียงอีกครั้งว่า รอผู้ข้าอยู่ที่นี่ก่อนเอาไว้ผู้ข้าหารือกันแล้วจะกลับมาคุยกันอีกที เมื่อกล่าวจบจึงเดินติดตามพรานอินไปทันควันโดยมีทิดเชื้อกับไอ้อ่อนที่เดินติดตามมาด้วยสีหน้าที่ปั้นยากแต่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นหวาดกลัว พรานอินเดินนำหน้าทุกคนห่างออกมาจากภูเขาหินราว15 นาที จึงพบเห็นร่องรอยต้นไม้หักโค่นและพงหญ้าแหลกราบเป็นบริเวณกว้างจริงตามที่อาจารย์เยื้อนกล่าวออกมา เขาและพรานมิ่งแยกกันสำรวจร่องรอยอยู่ครู่หนึ่งจึงระบุได้ว่าเป็นโขลงช้างเดียวกันกับที่พวกตนติดตามมาจริงๆและเส้นทางนั้นก็มุ่งหน้าไปทางป่าดงเสือจริงเสียด้วย เมื่อสองพรานแห่งหมู่บ้านแอ่งน้ำซับเดินกลับมาสมทบกับทิดเชื้อและไออ่อนที่รอคอยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พรานมิ่งจึงกล่าวมาเป็นเชิงหารือว่า ช้างโขลงนั้นมุ่งหน้าไปยังป่าดงเสือจริงๆด้วยพรานอิน คราวนี้เรายังไงกันต่อดี พรานอินที่เพ่งสายตามองจ้องออกไปไกลที่ป่าทึบทางทิศใต้ที่เรียกกันว่าป่าดงเสือ เขาถอนหายใจยาวออกมาอย่างอัดอั้นและตัดสินใจกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่น ก็ต้องยกเลิกงานที่ได้ตกลงกันไว้สิวะ ข้าจะผิดสัจจะได้ยังไงในเมื่อช้างโขลงนี้เข้าไปในป่าดงเสือก็แสดงว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างพวกเราแล้วไปเตรียมตัวเดินทางกลับกันตอนนี้เลย สีหน้าของไอ้อ่อนกับทิดเชื้อบังเกิดความยินดีจนคลี่ยิ้มออกมาอย่างลิงโลด แม้ปัญหาในการข้างหน้าเรื่องเงินล่วงหน้าที่รับมาแล้วจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ติดตามมา แต่หากบุกเข้าไปในป่าดงเสือที่เต็มไปด้วยภยันตรายโอกาสตายค่อนข้างสูง มันขอเลือกจะไปหาเงินมาใช้หนี้ให้เสียอดุลยังดีกว่า อย่างน้อยก็ยังรักษาชีวิตเอาไว้ได้ แต่พรานมิ่งที่มีสีหน้าคร่ำเคร่งครุ่นคิดอย่างวิตกกังวลพลันกล่าวมาว่า แล้วเรื่องคนหายที่พลัดหลงเข้าป่าดงเสือล่ะ เอ็งว่ายังไงวะ พรานอินจ้องมองหน้าเพื่อนพรานอย่างตรงไปตรงมาพร้อมกล่าวเสียงหนักว่า มันไม่ใช่ปัญหาของเรานะเว้ยพรานมิ่ง มันเป็นเรื่องของอาจารย์เยื้อนกับนายเกรียงก็ต้องปล่อยให้พวกเขาจัดการกันเองสิวะพวกเราจะไปยุ่งเกี่ยวทำไม อีกอย่างนะ สองคนนี้จากที่ข้าสังเกตดู คำพูดและพฤติกรรม มันดูลึกลับชอบกลยังไงไม่รู้ว่ะ มันไม่น่าไว้วางใจ ข้าว่าพวกเราแยกตัวออกมาเถอะอย่าไปยุ่งเกี่ยวได้เลย จริงด้วยพรานมิ่ง ยังไงนายคนที่หลบหนีเข้าป่าดงเสือก็คงไม่พ้นตายแน่ๆและพวกเราจะติดตามเข้าไปทำไมเสี่ยงอันตรายเปล่าๆพวกเรากลับกันเถอะ ทิดเชื้อกล่าวสนับสนุนพรานอินออกมาแต่หัวคิ้วของพรานมิ่งยังคงขมวดเคร่งเครียดกล่าวออกมาอีกว่า เรื่องนายคนนั้นจะตายหรือมีชีวิตรอดอยู่เราเองก็บอกไม่ได้ไม่ใช่หรอวะ ในเมื่อเราก็ไม่เห็นกับตาแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ตายพวกเราจะทนนิ่งดูดายปล่อยให้คนคนหนึ่งตายไปโดยไม่คิดจะช่วยเหลือเลยหรือ พรานอินถอนหายใจแรงออกมาอย่างขัดใจกระชากเสียงออกมาอย่างไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ว่าข้าไม่คิดจะช่วยเหลือนะเว้ยพรานมิ่งแต่สองคนนั้นมันมีอะไรแปลกๆพิกลเชื่อถือไม่ได้แม้กระทั่งคำพูด เอ็งก็ได้ยินไม่ใช่เหรอวะตอนที่อยู่ภายในถ้ำน่ะทั้งสองบอกว่าเดินทางกันมา5 คนตายไป2หลบหนีไป1แต่ที่เราเห็นในถ้ำน่ะมันมีโครงกระดูกแห้งกรังและมีลักษณะคล้ายกันอยู่ถึง3โครงนะเว้ย ซึ่งก็แสดงว่าสิ่งที่อาจารย์เยื้อนและนายเกรียงกล่าวมานั้นเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงพวกเราต่างหากโดยเฉพาะอาจารย์เยื้อนนั่น ข้ารู้สึกไม่ถูกชะตาเลยว่ะ แล้วคนทั้งสองจะโกหกว่าตาย2 คนทำไมวะ ในเมื่อเพื่อนร่วมคณะตายทั้งหมด3และถ้าหากเป็นอย่างที่เองบอกจริงๆเขาจะโกหกว่านายดนัยหนีรอดมุ่งหน้าไปยังป่าดงเสือทำไมมันดูไม่สมเหตุสมผลแม้แต่น้อยเขาจะกุเรื่องขึ้นมาให้ลำบากเสี่ยงอันตรายไปทำไม เองลองคิดดูให้ดีๆสิว่าพรานอิน พรานมิ่งตอบมาอย่างหนักแน่นแต่พรานอินยังส่ายหน้ายืนกรานตอบมายังไม่เห็นด้วย ภายในถ้ำแม้จะมีโครงกระดูกอยู่กลากเกลื่อนแต่โครงกระดูกที่สมบูรณ์และมีสภาพใกล้เคียงกัน มีแค่3โครงจริงๆนะพรานมิ่ง ซึ่งมันก็เป็นหลักฐานชัดเจนแล้วว่าคนในคณะตายไป3แต่อาจารย์เยื้อนกับนายเกรียงโปปดพวกเรา ซึ่งดูแล้วต้องมีจุดประสงค์ซ่อนเร้นแน่ๆ ทางที่ดีเราอย่าไปยุ่งกับสองคนนั้นเลยเชื่อข้าเถอะ นั่นสิพรานมิ่งเรื่องคนพวกนั้นก็เป็นปัญหาของคนพวกนั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราสักหน่อย อีกอย่างนะลุงอิงก็แนะนำไปแล้วให้เดินทางกลับออกจากป่าแต่พวกเขายังดื้อรั้นกันเองเราไม่ควรที่จะยุ่งเกี่ยวด้วยเลยจริงๆไอ้อ่อนกล่าวออกมาบ้างยังขัดขวางเต็มที่เนื่องจากหวาดกลัวต่อป่าดงเสือ ใจนั้นต้องการที่จะโบยบินออกไปจากป่าอยู่ทุกนาทีแต่พรานมิ่งก็ยังพยายามจะทักท้วงออกมาอย่างใจเย็น พวกเราไม่ควรที่จะสรุปกันเองนะว่านายคนนั้นตายไปแล้ว หากจะว่าไปแล้วซากโครงกระดูกที่เกินมา1โครงนั้นอาจเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คณะเดินทางชุดนี้ก็ได้ และหากนายดนัยหายตัวเข้าไปในป่าดงเสือจริงๆ พวกเองจะดูดายใจดำไม่คิดช่วยเหลือคนจริงๆหรือวะ จะว่าไปแล้วหากพวกเราเดินทางเข้าป่าดงเสือจริงนอกจากจะค้นหาคนหายแล้วไม่แน่ว่าพวกเราอาจได้พบโขลงช้างที่ติดตามกันมาด้วยมันอาจจะอาศัยหากินในป่าดงเสือก็เป็นไปได้ นั่นเท่ากับว่ามันมีประโยชน์สองทางเลยนะ ลองคิดดูให้ดีสิพรานอิน พรานอินชะงักไปครู่หนึ่งอันที่จริงแล้วเขาไม่ใช่คนใจดำที่เห็นความตายและเพิกเฉยดูดายแต่พฤติกรรมของอาจารย์เยื้อนกับนายเกรียงที่แสดงออกมานั้น มันผิดปกติไม่น่าไว้วางใจ อีกทั้งโครงกระดูกที่เห็นก็ไม่สอดคล้องกับคำบอกกล่าวของคนทั้งสอง จึงบังเกิดความขัดแย้งและต่อต้านไม่เชื่อถือ แต่หากว่าทั้งหมดเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจผิดครุ่นคิดฟุ้งซ่านไปเองนั่นเท่ากับว่านายดนัยที่หลบหนีหายเข้าไปในป่าดงเสือนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายเขาจะเพิกเฉยไม่ช่วยเหลือได้อย่างนั้นหรือ ในเจ้าเรื่องของโขลงช้างที่ล่วงรู้แน่ชัดแล้วว่าพวกมันมุ่งหน้าเข้าป่าดงเสือซึ่งบางทีอาจป้วนเปี้ยนหากินในป่านั้นก็เป็นไปได้ ซึ่งหากได้งาของพวกมันกลับออกไปจากป่ามากตามจำนวนที่ต้องการปัญหาเรื่องเงินที่ได้รับล่วงหน้ามาจากเสอดุลก็จะคลี่คลายอีกทั้งยังได้รับผลตอบแทนกลับมามหาศาลอีกด้วย พรานอินถึงกลับถอนหายใจแรงออกมาอย่างหนักหน่วงด้วยความคิดที่สับสน มองจ้องหน้าทิดเชื้อกับไอ้อ่อนยังขอความเห็น เนื่องจากยากที่จะตัดสินใจนั่นเอง ทางด้านอาจารย์เยื้อนกับเกรียงไม่เห็นว่าพรานอินเดินนำคนทั้งหมดเดินลับหายไปจากภูเขาหินแล้วเกรียงจึงกล่าวถามมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังนักอย่างเคลือบแคลงใจว่า ทำไมอาจารย์เยื้องจึงโกหกคนพวกนั้นล่ะครับว่าดนัยหลบหนีไปในคืนนั้นทั้งที่ดนัยก็ถูกไอ้ค้างคาวยักษ์จับตัวไปไว้ในถ้ำรวมกับพวกเรา แล้วก็ถูกค้างคาวยักษ์ฆ่าตายเป็นอาหารพวกมันไปแล้วเหมือนสุวิทย์กับชาญชัย ผมไม่เข้าใจจริงๆเจตนาอาจารย์เยื้อนคืออะไรกันแน่ ชายชราใบหน้าคล้ำหนวดเคราขาวโพลนเหลียวหน้ามามองเกรียงด้วยดวงตาที่ดุดันแต่แฝงความลึกลับอย่างประหลาด เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ที่มุมปากจนเห็นร่องรอยเหี่ยวย่นชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วจึงเค้นเสียงหนักกล่าวออกมาแต่ไม่ได้ดังมากนัก เงียบก่อนอย่ากระตกกระตากให้พวกพรานหน้าโง่พวกนั้นมันล่วงรู้เป็นอันขาด นายก็รู้อยู่แก่ใจว่าจุดประสงค์การเดินทางเข้าป่าของพวกเราต้องการอะไรที่ป่าดงเสือแห่งนั้น พวกเราทุกคนพลาดพลั้งถูกไอ้ค้างคาวยักษ์จับตัวเอาไว้ มีเพียงเราสองคนที่รอดมาได้ นั่นก็แสดงว่าสวรรค์ต้องการให้เราเป็นเจ้าของเป็นผู้ครอบครองสิ่งที่เราปรารถนาเพียงสองคน กล่าวจบอาจารย์เยื้องจึงชำเลืองมองไปยังบริเวณนั้นอีกครั้งอย่างระแวดระวังรอบคอบ เมื่อวางใจแล้วจึงหันมากล่าวกับเกรียงอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเช่นเดิม เมื่อครึ่งปีก่อนที่ข้าจะเดินทางมาสำรวจในป่านี้ โดยมีพรานใหญ่ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านดอนผาหินเป็นพรานนำทาง ครั้งนั้นข้าได้วาดแผนที่จำลองมาจากลายแทงโบราณของชาญชัยที่เคยนำมาให้ข้าตรวจสอบจึงได้เดินทางมาสำรวจล่วงหน้าไว้ก่อน แต่ครั้งนี้พรานนำทางพาข้าเข้ามายังป่าแห่งนี้ ไม่ได้พาข้าเข้ามาตามเส้นทางที่เราผ่านกันมา เขาพามาอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นป่าดงเสือเช่นกันเพียงแต่เป็นอีกด้านจากที่พวกเราเห็นกันในเวลานี้ และในครั้งนั้นข้าก็ไม่ได้เข้าไปสำรวจในป่าดงเสือเนื่องจากพรานนำทางไม่กล้าเข้าไป คงเกรงกลัวต่ออันตรายในป่าแห่งนั้นที่เต็มไปด้วยกิตติศัพท์ร่ำลือกันนักหนาว่าเต็มไปด้วยอาถรรพ์เร้นลับอีกทั้งยังเต็มไปด้วยเสือที่ดุร้าย เมื่อครู่ข้าได้ยินพรานอินกับคนของมันหลุดปากมาว่าป่าเบื้องหน้าคือป่าดงเสือจึงรู้สึกยินดีที่ได้รู้ว่าพวกเราใกล้ถึงจุดหมายกันแล้ว เกรียงถอนหายใจยาวออกมาอย่างอ่อนล้าพึมพำออกมาอย่างหดหู่ ความจริงแล้วลายแทงแผ่นนี้เป็นของชาญชัยแม้จะยังไม่รู้จุดหมายปลายทางของลายแทงนั่นซุกซ่อนความลับหรือทรัพย์สมบัติล้ำค่ามากมายเพียงใด แต่การเดินทางครั้งนี้ หากไม่ได้ลายแทงของเขาและยังเป็นคนที่ออกทุนสำหรับการเดินทางทั้งหมด พวกเราคงไม่มีทางที่จะล่วงล้ำเข้ามาได้ไกลถึงเพียงนี้แน่ คิดแล้วน่าใจหายเหมือนกันความฝันใกล้จะประสบความสำเร็จอยู่รอมร่อกลับต้องมาตายเพราะถูกค้างคาวยักษ์ฆ่าตายเสียก่อน น่าเสียดายจริงๆอาจารย์เยื้อนพยักหน้ารับน้อยๆแต่ชั่วครู่ก็ปรากฏรอยยิ้มที่ละโมบเจ้าเล่ห์ฉาดฉายขึ้นบนสีหน้าแล้วจึงกล่าวออกมาว่า จากครั้งที่นายชาญชัยนำแผนที่ลายแทงมาให้ข้าศึกษาดูเมื่อปีที่แล้ว จากความเก่าที่เข้มขลังของลายแทงหนังสัตว์ผืนนั้นทำให้ข้าเชื่อว่ามันต้องเป็นลายแทงที่ตกทอดมานานนับร้อยปีแม้นายชาญชัยจะนำมาให้ข้าตรวจสอบดูแต่ก็ปกปิดตำแหน่งที่ระบุซ่อนขุมทรัพย์เอาไว้ ซึ่งครั้งนั้นข้าจึงรับรู้เพียงแค่จุดหมายปลายทางว่าเป็นป่าดงเสือ หลังจากที่กลับออกไปจากป่าจึงหารือกับนายชาญชัยอีกครั้ง การเดินทางครั้งนี้จึงได้เกิดขึ้นและข้าก็ตามเองให้มาร่วมทางด้วยกันนี่แหละ แม้ผมจะไม่คุ้นเคยกับนายชาญชัยและคนทั้งหมดมากนัก แต่ระหว่างที่เราร่วมทางกันมาเท่าที่สังเกตเขาเป็นคนมีน้ำใจคนหนึ่งเลยทีเดียว เสียดายจริงๆที่เขาต้องจบชีวิตในป่าลึกแบบนี้ เกลียงยังคงกล่าวออกมาอย่างนึกเวทนาแต่อาจารย์เยื้อนกลับยิ้มแย้มอย่างยินดี พร้อมทั้งกล่าวออกมาอย่างไม่ใส่ใจต่อความตายของเพื่อนร่วมทางทั้งสามคน แล้วไม่ดีหรือไงวะ เหลือแค่เองกับข้าเพียงสองคนสมบัติทั้งหมดที่พบเจอในถ้ำก็จะตกเป็นแค่เราสองคนเท่านั้น อย่าคิดมากไปเลย เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละบุคคล ใครที่วาสนาไม่ถึงก็ต้องแพ้พ่ายไปเอง กล่าวจบอาจารย์เยื้อนจึงล้วงเอาหนังสัตว์ผืนเก่าบางที่เก่าค่ำค่าออกมาวางคลี่กลางกับพื้น จากนั้นจึงชี้นิ้วมือไปตรงตำแหน่งหนึ่งที่อยู่ทางมุมล่างแล้วจึงกล่าวออกมาเสียงแผ่ว ตรงนี้เป็นตำแหน่งสุดท้ายที่สิ้นสุดในลายแทง จากสันฐานที่ระบุในลายแทงแผ่นนี้คาดว่าน่าจะเป็นถ้ำสักแห่งที่อยู่ในป่าดงเสือนั่นแหละ ซึ่งมันก็คงค้นหาได้ไม่ยากนักหรอกเพราะจากสันฐานที่ระบุเอาไว้ ถ้ำแห่งนี้มีลักษณะคล้ายหัวกะโหลกซึ่งมันผิดแผกไปจากลักษณะของถ้ำทั่วไป กล่าวจบอาจารย์เยื้อนจึงเก็บรวบลายแทงหนังสัตว์ผืนบางเอาไว้ยัดใส่กระเป๋าเสื้ออีกครั้งอย่างมิดชิดแล้วจึงกล่าวต่อไปว่า พออย่างนี้ไงล่ะเกลียงข้าจำเป็นต้องหลอกลวงไอ้พรานโง่พวกนั้นให้พวกมันพาเราเข้าไปในป่าดงเสือที่กล่าวขานว่าเต็มไปด้วยอันตราย เพียงแค่เราสองคนซึ่งไม่สันทัดจัดเจนกับป่าเกรงว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะค้นหาถ้ำนั้นพบเจอ เกรียงพยักหน้ารับน้อยๆอย่างเข้าใจ ส่งเสียงพึมพำเล็ดรอดริมฝีปากออกมาแผ่วเบาว่า สาเหตุนี้นี่เองผมเข้าใจแล้วว่าทำไมอาจารย์เยื้อนจึงต้องโป้ปดหลอกลวงผู้พานมิ่งกับพรานอินเพื่อจะเข้าไปในป่าดงเสือให้ได้โดยกุเรื่องดนัยหนีรอดจากไอ้ค้างคาวผีแล้วหลบหนีไปยังป่าดงเสือ ดีนะที่ผมไหวตัวทันไปอย่างนั้นคงพูดอะไรเสียเรื่องแน่ๆอาจารย์เยื้องเพียงยิ้มที่มุมปากเหี่ยวแห้งและส่งเสียงหัวเราะหึ่ๆในลำคออย่างกระยิมยิ้มยินดีเท่านั้น แต่แล้วเกลียงพันคุ้นคิดขึ้นมาได้ถึงเรื่องบางประการจึงกล่าวมาอย่างเคลือบแคลงใจว่า อ้อ แล้วหากพวกเราเข้าไปจนถึงถ้ำแห่งนั้นตามที่ระบุไว้ในลายแทง พวกพรานอินก็ต้องล่วงรู้ถึงเจตนาพวกเราแน่อาจารย์เยื้อนว่าพวกเราเข้ามาที่นี่เพื่อค้นหาสมบัติตามลายแทงและยังรู้ด้วยว่าถูกเราสองคนหลอกใช้ แบบนี้มันจะไม่เกิดเรื่องวุ่นวายกันใหญ่โตหรอกหรือ แต่อาจารย์เยื้อนยิ้มน้อยๆที่มุมปากอย่างอำมหิตพลางแค่นเสียงกล่าวออกมาอย่างไม่ใส่ใจให้ความสัมพันธ์ต่อพวกพรานอินว่า เอ็งอย่าลืมสิว่าข้าเป็นใคร ข้าคืออาจารย์เยื้อนผู้ที่เรืองเวททรงวิทยาคม พวกมันเป็นเพียงพรานป่าโง่ๆไม่มีพิษสงอะไร ในเมื่อพวกมันพาเราสองคนเข้าไปในถ้ำหัวกะโหลกแล้วก็หมดประโยชน์ที่จะเก็บเอาไว้รกหูรกตา เมื่อไรที่พวกเราเดินทางไปถึงถ้ำนั่น ตอนนั้นแหละก็จะเป็นเวลาตายของไอ้พรานกลุ่มนี้ เอ็งไว้ใจเถอะเกรียง จะไม่มีความยุ่งยากอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ สมบัติเหล่านั้นต้องเป็นของเราสองคน เมื่อได้ยินสิ่งที่อาจารย์เยื้อนกล่าวออกมาราวกับเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดา แม้เกรียงจะไม่เห็นด้วยนักแต่ในเวลานี้ราวกับตกกระไดพลอยโจรจึงจำเป็นต้องคล้อยตามอาจารย์เยื้อนที่เป็นตัวตั้งตัวตีระหว่างแผนการทั้งหมดอย่างว้าวุ่นไม่สบายใจนัก แต่ในสถานการณ์ที่เขม็งตึงเครียดอย่างนี้แม้เขาจะทักท้วงออกไปก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด อีกอย่างหากทุกประการสำเร็จลุล่วงไปตามแผนทรัพย์สมบัติทั้งหมด เขาก็จะมีส่วนร่วมด้วยครึ่งหนึ่งซึ่งนับว่ามากมายมหาศาลกลายเป็นเศรษฐีไปในพริบตา เพียงแค่เขาทำตัวให้เป็นปกติและกระทำตามแผนเท่านั้น นับว่าไม่ได้ยากเย็นแม้แต่น้อย ในขณะนั้นทางด้านข้างภูเขาหินได้ยินเสียงฝีเท้าเดินย่ำเข้ามาหลายเสียง อาจารย์เยื้อนกับเกรียงจึงหุบปากเงียบงันไป ไม่เปิดเผยพิรุธอันใดออกมาให้เป็นที่สงสัยระแวงแม้แต่น้อย คนทั้งหมดเดินกลับเข้ามาโดยมีพรานมิ่งเดินนำหน้าตรงเข้ามาเบื้องหน้าอาจารย์เยื้องและเกรียงที่นั่งรอคอยคำตอบกันอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อมาถึงพรานมิ่งก็กล่าวมาเป็นประโยคแรกว่า พวกเราตกลงกันแล้วครับนายเกรียงอาจารย์เยื้องว่าจะออกตามรอยช่วยเหลือคนที่หายไปในป่าดงเสือและพวกข้าก็ยังสามารถแกะรอยช้างป่าโขงนั้นได้อีกด้วย แต่มีข้อแม้นะครับ ข้อแม้อะไรหรอครับพรานมิ่งบอกออกมาได้เลยครับผมพร้อมและยินดีรับฟังเสมอ เกรียงรีบตอบออกมาอย่างยินดีแต่ก็พยายามระงับความตื่นเต้นลิงโลดเอาไว้อย่างมิดชิดแนบเนียน พวกข้าจะใช้เวลาอยู่ในป่าดงเสือเพียง3 วันเท่านั้น หากไม่พบเพื่อนของนายที่หายตัวไป หรือไม่พบแม้กระทั่งร่องรอยพวกข้าทั้งหมดจะขอแยกตัวจากไปเพื่อติดตามร่องรอยของโขลงช้างป่ากันต่อ ตกลงไหมครับ พรานมิ่งบ่งบอกข้อเสนอออกมาอย่างชัดเจนเกรียงเหลียวหน้าไปสบสายตาที่เจิดจ้าของอาจารย์เยือนเว็บหนึ่ง จากนั้นชายชราจึงกล่าวมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ ตกลงเวลา3 วันก็นับว่ามากพอแล้ว และหากภายใน3 วันนี้ยังค้นหาร่องรอยนายดนัยไม่พบ พวกข้าก็จะเดินทางกลับออกจากป่าเช่นกัน ยังไงข้ากับนายเกรียงก็ต้องขอขอบใจพรานมิ่งกับทุกคนด้วยนะที่มีน้ำใจเป็นธุระช่วยเหลือพวกข้า พรานมิ่งยิ้มรับน้อยๆแต่พรานอินกลับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและกระด้างว่า ไปรีบเดินทางกันเถอะอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงวันแล้วกว่าจะเดินทางเข้าสู่อาณาเขตป่าดงเสือก็ร่วมครึ่งวันพวกเราต้องแข่งกับเวลาไม่อย่างนั้นหากมืดค่ำเกรงว่าจะขัดห้างกันไม่ทัน คืนนี้ไม่ใครสักคนต้องกลายเป็นเหยื่อเข้าไปอยู่ในท้องเสือแน่ กล่าวจบจึงหันไปออกคำสั่งกับทิดเชื้อและไออ่อนที่มีสีหน้าปัญญากและไม่เต็มใจนักในการเดินทางเข้าไปยังป่าดงเสือเพื่อให้มันสองคนเริ่มเก็บสัมภาระและพร้อมออกเดินทางต่อกันทันที